สบายดีพี่น้องสุขูสุคนพี่น้องเอ้ย มาแต่ เอาเงินเลขให้สาวอ้นเลขลาววานนี่ฮะก็ได้ ไปเอาพี่น้องเพิ่นก็ตั้งเฮงอะไรใดเพิ่นซื้อแต่เพียงสี่สิบพันบอกหรือว่า เพิ่นซื้อหันหมดสามสิบพันกีบเพิ่นก็ถือแล้วอันนี้ละคนที่ถือเนาะพี่น้องเนาะซื้อน้อยก็ต้องถือ แม่น้อยก็หากะมาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ย หากะสิ มาฮอดเฮือน ไปเอาเงินเลขเพิ่นถือแต่ยังสิบบาทบ่สามพันเนี่ย สิบบาทหรือห้าบาทเนี่ยนะเป็นเงินเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นติดหนี้ค่าเลขนั่น จำนวนสี่สิบเหลือเหลือสองแสนปลาย เพิ่นก็ได้เงินอยู่ อันนี้ นี่คืออันใบละแสนพี่น้อง ใบละหนึ่งหนึ่งแสนกีบ อัน ตรงนี้นะ ห้าสิบพันกีบ พอดีเป็น สองแสน สามสิบเงินเพิ่นเหลือนั่น นี่เพิ่นถึกเลขหลายๆได้พี่น้องเอ้ยสองแสนสามสิบนี่ซื้อของกินซื้อสิ้นซื้อยาก็ได้หลายได้อนี่ นี่เพิ่น เงินนางอ้นนั่นอันน่ะถึกเลข แม่น้อยฮักก็มาฮอดฮักก็ไปเอาเงินอยู่นำเขาอันนั้นเพราะว่าเขาหัน มาหยังอันน่ะเขาไปวัดมื้อเช้านี่เขาไปขอเลขพี่น้องเอ้ย เขาบ่อยู่ เลยเขาฮักก็สิอยู่เขาโทรว่า อันให้แม่น้อย มาเอาเด้อเงินค่าเลข แม่น้อยก็ถือคือกัน ถือซ้ำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือโทกันนี่แหละ ได้ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวอันนั้นรอรุ่นอันไหนอีกอันหวยไทยอีกเนาะพี่น้องเนาะ รอรุ่นหวยไทย แล้วสิ เอาเอาเงินเลขให้อันนั้นก่อนให้สาวอ้นก่อนแล้วจังสิ นี่ แม่น้อยก็ซื้ออันนี้ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อไว้สองใบลอตเตอรี่ใส่ลอตเตอรี่แม่น้อยนะ แม่น้อยซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง รุ่นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลอตเตอรี่แม่น้อย มันทางปีนเนาะจังซี่นะนี่บ่ แม่นบ่เนาะ ทางปีนเนาะจริง นี่เอกใบนี่กันนี่นี่นี่ การนัน อัน แปดหนึ่งสี่เก้าเก้าสามใบนี่ ใบนี่ฮะห้าสองห้าห้าสามหนึ่ง เหลือสองใบก็เลยเอาเลยซะ ใบหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบบาทเลยพี่น้องเลยอันนี้ฮะ เป็นสองร้อยสี่สิบซื้อนี่ค่ะ แม่น้อยก็สิเอาเงินไปส่งให้สาวอ้นบัดนี้ก็ เงินเฮงเพิ่นอุกใจได้เฮือนข้างๆเขาก็เปิดเพลง เบิ่งเด้อ เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปส่งเงินเฮงให้เราก่อนเด้อพี่น้องนี่ เงินเฮงของสาวอ้น <laughs> เอารุ่นไว้ไทยอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่ามีโชคมีลาภคนเฮาเนาะพี่น้อง อ่ะบัดนี้ออกไปส่งเงินให้เราก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮือนสาวอ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮาเอาเข็มขัดออกก่อน ไปเฮือนสาวอ้นได้บัดนี่ ไปส่งเงินก่อนเด้ ดับรถ เบรกอ่าเบรกมือไว้ เอากุญแจออกนำไปกันเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ นำกันพี่น้อง ล็อกหัวไว้ก่อนย่านงัวย่านควายเข้าพี่น้องเอ้ยเพื่อนข้างๆเขาเปิดเพลงเบิ่งเด้อว่าเขาเฮาเอื้อนเราสิได้ยินยินเสียงเพลงบ่เนาะ เอาเงินเฮง ไปให้สาวอ้นก่อน เด้โอ้ เฮ็ดหยังกันในทางนี้เนาะ เอ้ยจีดกันนอนบัดนี้ เฮ็ดไปหยังซอยนอกแน่
ฮะ
สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง อากับ
เอ้ยจีดกันนอน
อืมเบ็ดเล็กแล้วแดดอ่อนน้อยไปเลยพี่น้องไอ้ลงเหยียดอีก
เออ เนาะแดดอ่อนป้าฮ้อนอะไรได้มื้อนี้ได้อากาศฮ้อนแฮง
แดดยังฮ้อนแห้งอยู่ เอาตะแกรงเลยลงทีทีทีพื้นพื้นเลย
เอ อ เออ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  อันนั้นใส่อ้นเลยซะ
อุ่นยังในอยู่เลย
อยู่ในบ่
ไปในนะ
เอากันนะ เอาซื้อเลขหั่น
สบายดีพี่น้อง
ว่าเลขแมวแมวนะค่อยเบิ่งคลิปอยู่บ่ ห้องแม่เว้าอีหลีบ่ เลขแมวบ่เพิ่นเว้านะน่า
นี่นี่นะ
จดในไหนก็ จะเอาเงิน
เอาได้ไหมกินกันเออมามาสิเอาให้เพิ่นเด้อซื้อเลขให้เพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้รุ่นพี่น้องเอ้ย
สองแมวเลยบ่ สองแมวได้มันมีอันแมวบ้านกับ
เออ
แมวป่า
โอเค
เออเอาเอาเอาสิเขียนเลขให้อันเพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง พอแอเฮ็ดหยัง
เออสบายดีพี่น้องโอ้ย
สิไปทางใดนี่
เตรียมละเตรียมสิลงงานละ
อ๋อโอ้ยแดดอ่อนก่อนเนาะ
เทกัน แม่ละเทกันเปื้อน
เทกันเปื้อนให้มันอันนั้นก่อนก่อนเนาะ
เปื้อนเพราะว่า เพื่อคนสิมังมาอีก
เออจีดเห็นเพิ่นรับข้างๆข้อยก็เลยบ่ไปถ่ายเอาเพิ่น
แม่
เห็นเพิ่นรับอยู่
เป็นพักผ่อน
เอาเงินแทงให้นางอ้น เงินเพิ่นถูกเลขเมื่อคืนเนี่ยเด้
คนง่ายเนี่ย
อ้นใหญ่หั้นแหละเฮ้ยเพิ่นถูกเลขเนาะเมื่อคืนนี่เนาะข้อยเลยเอาเงินเฮงมาให้เพิ่น โอ้สองแสนปลายผู้ใดเพิ่นถูกหั่น
โอ้
ถูก สามพัน เนาะ
แมลงนี่มีรอบ
<laughs> บ่แพน ปาตัว
สบายดีพี่น้องมาฮอดแม่น้อย
พักผ่อนบ่ดิบ่
ฮะ
เจ้าแล้วนะสามโมงครึ่งก็
พักผ่อน
เออสามพวกเอาไปเฮ็ดกูแหละ
เออ เอาเลขหยัง
เอาเล็กปลาใหญ่ในมื้อนี้
เออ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 เดี๋ยวสิเขียนให้สิเขียนให้
บนล่างบนล่าง
ได้ได้ได้ล่างหาทันบ่ล่างนะยามบ่ทันต้องล่างอะเนาะ
กับบนก็ได้
เอาบนอย่างเดียวเนาะ
อ่าตัวละสิบพันก็ได้
เดี๋ยวเด้อ ซื้อเลขกันหมดเด้อพี่น้องเด้อซื้อนำอัน
สบายดี เล็กป่าเด้อพี่น้องเด้อป่าใหญ่มื้อนี้ฮะออกแน่นอน
เลขปลาใหญ่มาเอาเงินเลขอ้น อันนาเด้อผัวเขาซื้อบางได้นี่สามสิบพอดีเหลือสองแสนของเจ้าก็
จดกับเจ้าได้คือเก่าเลยเฮ้ย
เออถือกันจนเอาได้เก่า
สบายดีพี่น้องเอาลูกคือเรือสองแสน
เอาถือกันขนาดนี้ ไล่เบิ่งเลย ไล่เบิ่งกันดู
โอ้คนเฮงนั่งอยู่นี่เนาะ
ซื้อสาม
อันเลขไทยหาสามสิบเลยอันเจ้าติดหนี้ข่อยสิบพันเนาะแล้วก็ เป็นสี่สิบเนาะ และเหลืออันยังเหลือสองแสนสามสิบ แล้วก็ก็น่าซื้อเลขสามสิบก็เหลือสองแสนบัดนี้
ชื่อให้อย่างเดียว
เพิ่นสิเอาเงินให้บัดนี้
ได้
อ้าวเพิ่นว่าอันนั้นได้ข่อยเบิ่งคลิปหั่นว่าเลขแมวเลขแมวข่อยก็ซื้อนำแต่ได้น่ะฮูละห้าคือกันได้ข่อยก็ หมดสองแมวได้น่ะซื้อแล้ว
สองแมวบอก
เบิ่งคลิปอันว่าอันเมฆเมฆเพิ่นบอกเลขว่า <laughs> ข่อยก็ลุยนำแต่ได้นั่น
ถือสองงวดพี่น้องค่ะถือบ่อยหลายดอกพี่น้องเอ้ย
สาธุ สามพันกีบเนาะอันเจ็ดร้อยบาทบ่สองพันนี่
จับกล้องก็ถือคือกัน
<laughs> ถือคือกันก็เว้าอยู่ถือถือคือกัน <laughs> ผู้จับกล้องก็ถือเด้อพี่น้องเด้อ มึงเด้อสิเอาเงินให้สะอ้นก่อนบัดนี้ อาโอดเงินเฮงจ้ะนะ <laughs>
โอ้ยเฮงเฮงเฮงพี่น้อง
ให้น้องเมฆอันนั้นอีกเนาะ
ใจละลาย
ออก ไปก็ซื้อเลขหลาย้เลขอยู่เนาะ
โอ สองแสนบาทเพื่อมา
เออต้องเขียนว่า
รวยแล้ว
สองแสนสองแสนพี่น้องให้เพิ่นกะ เฮงอยู่ก็ถือว่าเฮงอยู่เนาะอ้นเนาะ
ได้ค่ะกับข้าวกับน้ำอยู่พี่น้อง
อันถือ ถือ ถือสองงวดแล้วแม่นบ่ เรียนกันมือกันเลยเนาะ
อืม
บ่แม่นได้นะขันมือหนึงเนาะ ขันมือหนึงเลขลาวเขาถือแต่เลขลาวเลขไทยนี่ก็ซื้อแล้วเนาะ เลขไทยก็
สาธุให้ถึงเด็กไทยอีก
สิมังตัวเล็ก
อันถือเลขไทยเด้อข้อยก็ซื้อสองอันนั้นใบไปลอตเตอรี่นะ แปดสิบอันพัน
ไป
ใบละสี่สิบข้อยซื้อนะ
ออนโมงแล้ว
ไปสี่สิบ
แทน
ฮอดโมงแล้วบ่นี่ป้า
ไปไหมอ่ะแม่
ไปเอาล้อตีเบียร์มันใช้ต้น
โรงงานต่อบ่พวกเจ้านะป้าผลสิโรงงานนะพี่น้องเด้อ
สามโมงครึ่งแล้ว
ป้าห้องแอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเตียงสะอ้นนั่นนะ สูงงามกระโดดเตียงเจ้าหญิงเลยเพิ่นว่า นุ่มบ่ที่นอนนี่อ้น
นุ่มเลย
พอซื้อเนาะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งข่อยนะคำบ่เอานำเจ้าตอนนั้นเนาะ
จะบอก
บ่มีเงิน สิเอาได้เป็นให้อยากได้เลย
คันเอาแล้วเอาตัวสปริงพารากว่านี้เลย
เนาะ
อืมมันลื่นกัน
หาตัวดีๆโลดเนาะ
มันลื่นลื่นตัวนี้พันกว่า
เออเออ เดี๋ยวให้นางอ้นอันนั้นก่อนแล้วอันนั้นก่อนแล้วสิชวนเพิ่นซื้อ บ่ว่าคันเขาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ลื่น
น้องเมฆเอ้ยตื่นแล้วบักหล่าเย็นนะนอนบ่ตีงเลยเพิ่นเย็นแฮงพุ่น พุ่นนิ่งขนาดพุ่น
มันฮ้อนพี่น้องเวลาอยู่ในนี้
ฮ้อนอะไรไดฮ้อนฮ้อนอยู่ข้าง อันอยู่ข้างนอกนะฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เมฆเอ้ย อาตุ้ยลุยบอกเลขบ่มื้อเช้าเนี่ย เห็นพ่อเพิ่นถ่ายคลิปเขาก็เลยเบิ่งไปว่าเอ้าเบิ่งเท่าเมฆสิให้โชคบ่เขาก็ซื้อแล้วฮูละหาได้ คันถือเขาก็ได้ห้าพันเด็กแมวฮะ
ข้อยซื้อเล็กกบเลย
เบิดสองแมว เฮ็ดเออก็เจ้าซื้อเล็กกบนำเออ เขาก็ซื้อนำเจ้าหูอัน หูสามพันกีบ
เจ้าก็ซื้อบ่เล็กกบ
ซื้อนำซื้อนำสามพันบ่ได้ซื้อหลาย <laughs> เมฆบอกเลขอีกเด้อลูก
เอ
น้องเมฆ
อกึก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 
บอกเลขบอกเลขละเอาผ้าห่มออกเพิ่นแล้วนะให้เพิ่นอันนั้นเลยนะ คักกะเลยของสะอ้นพี่น้องเอ้ย เตียงนอนคักๆเลยนุ่มๆเบิ่งสิลองนั่งเบิ่งก่อนเด้อ
อันนี้ อันนี้มันนุ่มมันเป็นมันเป็นผ้านี่ก็เลยว่าฮื้อผ้าปูบอนออกนะ
นั่นดิ เอ้ย ออกแล้วเล่มมันเป็นอันนี้แหละผ้านี่แหละมันนอนคักแหละเออ
ก็เลยว่านอนในนี่ซะก็ได้
สิเป็นหยังนอนในนี่กะ
โอนเลยฮื้อผ้าปูบอนออกเด้อพี่น้องเด้อ
มันแทนผักบ่โห เมฆเอ้ยโอ้เย็นเลยบ่ปากเว้ย เมฆเย็นคักบ่ลูกหึ พุ่นพุ่นพุ่นป้าตัวขา
เออ
ขาสั่นๆพุ่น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  เย็นเลย คือสิเย็นมีแห้งคักเนาะพุ่นบิดแล้วพุ่น บิดอีกแล้วบิดบิดคิงอีกแล้วพี่น้องมึงก่อนนะ ห่าน คักขนาดพุ่นพุ่น นั่นน่ะ อันน่ะขาเพิ่นน่ะไปตาสั่งตาสั่งเนาะไปตาจะกัดขาเพิ่นน่ะนะมา เมฆน้อย เมฆเอ้ยจะบอกเลขยังลูกมื้อเช้านี่ลูกบอกเลขลุงป้าบ่
เลขกบได้เลขกบ <laughs> เลขกบเลขแมว
เพิ่นบอกคันใด เพิ่นก็ซื้อน้ำอยู่เลข
ทำมันอีกพอ
แมวนะซื้อนำกัน เขาบ่ได้เล่นหลายดอกเนาะ
ขันซื้อร้ายน่ะมันบ่ออกดอก
งวดหนึ่ง การคนมันสิถูกนะโตหนึ่งมันก็ถูกเลขนะเนาะ บ่ต้องเน้นหลายโต
เออ
เนาะน้องเมฆเนาะ เนาะ หั่นหั่นสิให้แล้วพุ่นพุ่น
สิเบะ
สิเบะแล้วสิเบะเฮ็ดเพียงลูก สิเบะอีหยังอะนะฮะ
คุยได้ค่ากับเขาวแล้วสิไปตลาดแล้วนี่
ไปตลาดคาบแรงเนาะ
ซื้อแนวอยากมากินมาใส่ตู้ไว้พี่น้องเอ้ย
เออ แม่นแหละไปหาซื้อของกินของอย่างมาไว้
ญาติพี่น้องซอยกันเด้อแต่กับข้าวกับปลานี่กับพี่น้อง
ไปคือกันน่ะ พุ่น บิดคิงหน่อยๆอยู่บ่พุ่น
อ้นน้อยเพิ่นก็ซื้อกับข้าวซอยคือกันบ่แม่นว่ามีแต่
อืมเราก็รู้จักความ
ทาง ทางโอนเองเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ได้มาตอบ เอฟ ซี หรอก
อ๋อ เอฟซีเว้าบ่เพิ่นว่า
เพิ่นเชื่อเพิ่นคิดว่าญาติพี่น้องมีแต่ญาติอันอ้นน้อยนะมาเต็มเฮือนยังบ่ได้อันนั้น
เราก็ซื้อซอยคือกันเนาะ
อืม
ซื้อนำกันนั่นบ่อ้น
ซื้อกับข้าวไก่เมื่อวานนี่ต้มนะก็ของอ้นน้อยป่นปลานะของอ้นน้อยพี่น้องป่นก็เป็นข้าว
อ๋อ เออ
บนผักบนเศร้า
แม่นแหละ
มันมีได้ซะเนาะซอยกัน
ซ้ำนี้ได้ซอยเหลือกันเนาะ พี่น้องเนาะ อ้าวน้องเมฆลุกแล้วจ้ะพี่น้องพุ่นพุ่นเลี้ยวเบิ่งกล้องเลี้ยวเบิ่งกล้องเลี้ยวเบิ่งกล้องพุ่นพุ่นกล้องนะเงี่ยงจะได้
เอียงใส่
แม่สาวน้อยก็จับมือข้างในอุ้มเลยพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่นะจ้าบายพี่น้องอ้น
บ๊ายบาย